สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้แอดมาประจำการที่บ้านกกอกนะครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ ข่าวคราวนะครับที่กกอกกันนะครับ ครับผม
หวยยังอยู่นะ
สวัสดีครับผม หวยยังอยู่ ได้เลขเด็ดอะไรครับน่านี่นะครับ ตอนนี้เรามาหา
ได้ยินอยู่บ่หูว่าเอาแบบนี้ล่ะ
คุณยายเรานะครับ
ได้กินอยู่บ่
ยายสวัสดีครับ แม่น้องมาต่อยสวัสดีครับ
อ่า
เจอตัวยายรองแล้วนะครับ คุณยาย
เอาเจ้าบ่ไปวังเยี่ยมบ่
พอได้ไปยากเข้า
มาเข้า
ครับผม
แล้วล่ะบ่
ยังเลย
โอ้มื้อ
รถรถเกี่ยวให้บ่ได้รถล่มสิหาเวลาได้ไปเกี่ยวมือเอา เข้าอยู่เฮือนกระตากอยู่ยังบ่มีเวลากลับเลย <laughs> ยายขอถามหน่อยมื้ออื่นไปจักโมงสิได้ไปนะ
เขาบอกว่าไปฮอดพุ่นนะเก้าโมง
ต้องไปถึงนู่นก่อนเก้าโมง
อืม
อ่า มื้ออื่นสิตามไปให้กำลังใจคุณยาย
แปดโมงก็ไปฮอดเนาะชั่วโมงเดียวเนาะ
มื้ออื่นอันเมื่อมื้อบ่ครับ หรือว่า
จักอันนี้ก็ทำไปไปอันนั้นไปคุ้มครองสิทธิ์เฉยๆ
ไปคุ้มครองสิทธิ์เฉยๆแต่แต่ไปสองมื้อเหรอ
อืม
เห็นคุณยายเว้าสิบห้าสิบหกบ่หรือ
สิบหก
มื้อนี้วันที่สิบห้าเออสิบสิบหกอ๋อ
สิบห้ามันเนี่ย สิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดก็บ่แม่นบ่เดือนหน้าพุ
อืม
เออบ่แม่นบ่หลังปีใหม่พุ
อ๋อ แสดงว่าไปแค่วันเดียวมื้ออื่นเนาะที่ไป
อืม
อ่า
นี่เด้ใบอันนั้นนะแม่เอามานำอยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรแม่เล่าให้ฟังก็ได้
ใบนั่นนะ ไม่ค่อยก็หลงหลงลืมลืมว่าวันที่สิบเจ็ดมันเดือนเท่าไหร่นี่นี่
เออเขาสิได้อันจำไว้ว่าสิได้ไปให้กำลังใจคุณยายรองนะครับ นะ
คุณยายลองไปไม่เลยค่ะ
ไปมื้ออื่นครับป้าดาป้าดาสวัสดีครับนะครับแม่ดานะครับ
ทางนี้กัน
นี่นะครับ
แม่นบ่มื้ออื่นนี่อันนี้นะ
แม่บอนุกกี้อ่ะเบิ่งให้ยายเนี่ย
พรุ่งนี้วันที่สิบหกเก้าโมงเช้า
โอ้เร็ว
เก้าโมงเช้า
นัด คุ้มครองสิทธิ์
เออ
แล้วก็
อ๋อ
วันที่สิบ
ส่วนปีหน้านะคะ วันที่สิบเจ็ดมกราหกห้า
อ๋อ
ไปนัด
นัดเจอกันคู่
เพิ่นก็เลยเว้าในไลฟ์สดว่าสิบหกสิบเจ็ดเราก็เลยเข้าใจว่าสองมื้อ
อืมใช่
อืม
<laughs> แต่ว่าคนละเดือน
คนละเดือน
อ๋อ
พรุ่งนี้นัดคุ้มครองสิทธิ์ค่ะ
พรุ่งนี้นัดคุณกองซิดนะ
เดี๋ยวตามไปให้กำลังใจ
เดี๋ยวอดิศรจะไปให้กำลังใจนะครับเก้าโมงก่อนเก้าโมง
คุณยายกันเยอะๆนะคะ
อันอันนั้นนะปีหน้าแม่นบ่
นะครับ
ใช่นี่ไงปีหน้า
ใช่สิบเจ็ดปีหน้า
สิบเจ็ดนี่
อืม นะครับ นี่นะครับ อัปเดตเจอตัวคุณยายนะครับ
อันนี้เพิ่งแปลกมากวันนี้เพิ่งเคยเห็นแบบไอ้มีที่คลุมหัวไม่รู้ว่ามันมันเรียกว่าอะไร
คุณยายแบบนี้เนาะเออ
ยาย
มันอะไรที่ที่ไว้ผมเนาะ
วันนี้คุณยายลอง
มันมีสีสี
อืม
สวยแปลกใหม่นะคะวันนี้
ส้มกับสีม่วงสีส้มนะก็ให้
อืม
อืมสวย
วันนี้ไม่มีลายดอก
ให้คุณหมอ
เออสวย
ไม่
คุณหมออันนั้นนะ
แปลกใหม่นะคะ วันนี้นะ
ใช่แบบ แบบแปลกตาไง
ก็เลยเอามาใส่ซะเพื่อเดี๋ยวเจ้าของเขาจะเสียใจมาใส่ให้เขา
เออ สวยไปอีกสไตล์หนึ่ง
อ่
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ไม่ส่งมาให้อีกได้
า อื ม
มัน ป้าลอง มันสวยแล้วก็เก็บผมได้ง่าย
อืม
อือฮึ
เหมือน เหมือนคนแขกน่ะ เห็นไหม เอาผ้ามาปิดหน้าแล้วจะเหมือนคนแขกเลยนะ
เหมือนทำงานแล้วสะดวกเนาะ
ค่ะ
ผมจะได้แบบว่า
ใช่ผมจะได้ไม่ต้องหล่น
แบบว่าเวลาทำ ทำกับข้าว หรือว่าทำขนม หรือว่าทำอะไรน่ะ ใส่แบบนี้แหละ
ไอ้นี่
มีสี นั่นก็เลยแบ่งให้เขาไปอัน
อ่
อ๋
แบ่งให้คุณ
า
อ
หมออันนั้นนะ
ตอนแรกนะว่าจะเข้าไปหายายรองอยู่บ้านนี่นี่เห็นเจ้าขี่อันจักรยานไฟฟ้ามาอ้าว
ป้าลอง ป้าลอง เห็นป้าลองใส่แล้วสวยไหมนะ
อืม
จะไปหาซื้อมาใส่
<laughs> นี
ไปหาชื่อโรด่เจ้าคำเล็บได้แถวนี้
โอ
ไม่มีบอก
ได้ก็ได้อันถูกๆ
้
อันนี้มันเป็นผ้าในนุกจับดิ
โอ้ถูกถูกก็ใส่ เพราะว่ามัน มันใส่ มันเก็บผมได้ดีไง
โอ้มันยืดได้ด้วยอ่ะดูดิใช่
ยืดเหรอ โอ้ยนุกต้อง
เออ
ยืด
ซื้อไว้เจ้าจะได้แบบว่า
แบบ
ใส่
เวลาแดดโดนหัวเราเนาะมันจะได้แบบ
เออ ควบเลย
อืมแต่ว่าใส่นี้น่าจะ
ควบ
เราเอามาปิดหน้าก็ได้
เย็น
ไม่
เอามาทำเป็นอันผ้ากันอะไรอะ
อืม
ที่
เป็นเป็นแมสก็ได้
เป็นแมส
เออแต่เย็นหัวเนาะแบบ
เป็นผ้าพันคอก็ได้เป็นหลายอย่าง
คล้ายๆไอ้คล้ายๆที่รีอาแจกเฮาน่ะเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยใช่มันมันใส่เป็นผ้าแบบพันพัน
อ๋อ
นี่
คอก็ได้เออเออคิดออกแล้ว
ผ้าพันคอก็ได้
ป้าลอง คิดออกแล้วทำไมถึงอยากใส่เหมือนป้าลอง อย่างน้อยจะได้เก็บผม มันจะได้ผมไม่ปลิวไม่เกะกะเนาะ
เออ มันเก็บอยู่แล้วอืม
อีกอันที่สองจะได้ปิดผมขาวด้วยค่ะ <chuckles>
ใช่ อ่า
จะได้ไม่ต้องเห็นบอก
เพราะว่าผมมันเออ ผมมันขาว
<laughs> อืม
ขาวไวมาก ถึงจะย้อมแต่มัน
และอาการตุมตามเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออยังยังไม่ได้
ใช่ ว่าอะไรเพื่อนสนิท
เป็นยังไงใครไปเยี่ยม
เพื่อนสนิท
ตูมตาม
บ้าง
ชิดใจหน้าแล้ว
อัปเดตให้ฟังหน่อยอะ
ผมยังบ่รู้ครับ ยังบ่เห็นอยู่มื้อนี้
ปิดตำนานยายลง
เหรอยังไม่เห็นหน้า
ยังไม่ได้เห็นหน้า
ครับผม
ยังไม่ได้ ยังไม่มีใครไปเยี่ยมบ่
จักอยู่ไสครับ เห็นแต่แพม
อ๋อ
อ๋อแต่ยังอยู่ที่วังเยี่ยมบ่เรือกลับมาแล้ว
คงจะยังไม่มา
น่าจะกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเนาะ
อ๋อ กลับมาแล้ว
เห็นบอกว่าต้องอ่าล้างแผลทุกวันผมไปตามดูคลิป
ครับ
ลอง
ตูมตามล้างแผลทุกวัน
อ๋อเข้าลึกไหม
เฉือนไปเลยครับ
เชิญเอา
หนึ่งข้อ
อ๋อโอ้
เว้ย เขา
นิ้วก้อย
บอกว่ากุดออกไหน
ก็นั่นแหละคือ
อุ๊ย
นิ้วก้อยเนี่ย
เนื้อไปแต่กระดูกยังอยู่ยาย
อ๋อ
อ่าเห็นตูมตามพูดในคลิปบอกว่าคุณหมอบอกว่าให้ทำใจถ้าเกิดชิ้นเนื้อไม่สมานกันดีก็คือต้องได้ตัดทิ้งหนึ่งข้อ
อ๋อประมาณ
โด
คือ
นั้นเลยเหรอคะ
จริงๆผมฟังจาก
ธรรมดามันน่ะถ้าถ้าหัวเล็บออกนะมันไม่ต้องตัดก็ได้
อ่าแม่น้องมาต่อย
เพราะว่ามันไม่ได้โดน
มันจะปงเนาะ
อ่า
มันไม่ได้โดนกระดูก
แต่ว่า มันเฉือนไปมันอาจสิเป็นกระดูกเลยนะ
เฉือนเล็บไปเลย
เป็นกระดูกเลย
คือบอกว่า
เจ้าได้ฟังคลิปตุมตามพูดมันออกมาแนวแนวเฉียงแบบเนี้ย มันไม่ได้โดนกระดูกนะ
เออ เออ
อืม
แล้วก็เฉือนนั้น
แต่เพื่อน
ตรงนั้นทิ้งแล้วก็รักษาแผลตรงนี้ มันก็แค่ไม่มีเล็บ
เออ เออเพื่อนเพื่อนผัดพูดในคลิปบอกว่าถ้าเกิดชิ้นเนื้อมันไม่เข้ากันต้องได้ตัดออกหนึ่งข้อ
อ๋อ
ชิ้นอันนี้บ่อันนี้บ่เสือนนี่
ใช่ คุณหมอบอกว่า
ชิ้นเนื้อมันนะมันก็ไม่เข้ากันอยู่แล้ว ถ้าคุณ ถ้ามันขาดไปแล้วคุณเอามาต่อแล้วเอาเอาน้ำแข็งมาประคบแล้วมันไม่เข้าอยู่แล้วชิ้นเนื้อน่ะ
อืม
เพราะมันเป็นตรงหัวเล็บนี่นะยาย
มันอาจจะ ชิ้นเออ
มันเฉือนเพราะว่าเกลียวมันเกี่ยวออกแบบนี้เนาะค่ะ
แต่ว่ามันมันมันจะป่งออกมาอยู่คำแต่ว่าคนแก่นะ
อืม
อืม
ไม่ป่งหรอกอายุเท่านั้นมันยังมันจะออกมาอยู่เชื่อยาย
อืม
เออเห็นเห็นของ
แต่พูดพูด
มันออกมานะ
บางคนก็ออกมาดุนะเนาะ
ตูมตามอ่ะมันเป็นไอ้เบาหวานด้วยนะหมอก็เลยกรณี
อุ๊ย
อ๋อ
แบบ เพราะเท่าที่ฟังนะมันเป็นเบาหวาน
โอ้ เป็นเบาหวานด้วย
ตูมตามนะรู้สึกว่าตูมตามน่ะอ้วนมากกว่าเนาะอ้วนกว่าที่อยู่ตะเก่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ตอนแกเดินนี่ก็
ตอนมีลูกมีเมียยิ่งอ้วนตูมตามนะ
อืม
อืมอืม
เขากินเขาเขาเขากินมากอ่ะ
ด้วยความเป็นเบาหวานด้วยเนาะ
เออแล้วก็กินของหวานเก่ง
ถ้าเป็นเบาหวานนะเป็นแผลนะมันไม่หาย
อ๋อ
อ๋อ
หรอกมันมันมัน้นานหาย
โอ
ปีนี้เป็นปีชงได้ไหมแบบเกิดอุบัติเหตุด้วยอ่ะแบบ
ครับ
อืม
อืม
จักค่อยบอกบอกให้เขาไปอันอ่าอะไรอ่ะ
สะเดาะ
ไป
อุบัติเหตุ
เคราะห์
สูดรดน้ำ
บ่อยนะเนาะตูมตามเนาะอุบัติเหตุบ่อยนะเนาะ
ค่ะ
ให้อ่า
ปีชงเพิ่น
อา
ถวายสังฆทานก็ได้
เออตูมตามกับแพมนะไปสูดรดน้ำแล้วก็ถวายสังฆทานแล้วก็อ่า
ครับ
ให้อันเจ้ากรรมนายเวรนะค่อยว่ามันจะเบาอยู่ไหน
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้า
ตั้งแต่รถเอ่อคว่ำน่ะ
ถ้าอาจารย์เพิ่นก็ยังทักเนาะ
เพิ่นผมเห็นในคลิปอ่าพี่นาทีบอกว่าทักแล้วอ่าพระอาจารย์ทักแล้วว่าให้ไปทำสังฆทาน
อืม อาจารย์พลบอกทัก
ใช่พระอาจารย์พลทัก
เออก็ก็น่าจะไปเนาะ
แต่ว่าเขายังไม่ไปทำ
ยังไม่พร้อม
เออยังไม่พร้อมไปทำ
ไม่ต้องพร้อมดอก
ค่ะเนาะ
ก็
ไปเลยเนาะ
ไม่ต้องพร้อมเลย
พี่นาทีก็เลยบอกนี่เขาแค่เตือนนะอืม
เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราคิดว่าพร้อมนั้นเราไม่ได้ว่าไปลำไปอะไรนี่
อืม ผม
เราอันนี้ไม่ต้องพร้อมไปเลยหาไปเลยเพราะว่าอันนี้มันมันการเป็นการตายได
ครับ
อ๋
ใช่
สองรอบแล้วอ่ะ
สอง
เออ
อสองรอบ
รอบแล้วนะรถรถ
เราไม่ต้อง
แล้ว
ตอนนั้นก็
พร้อมเขาไม่ได้คิดเงินจนกว่าเราซื้ออะไรไปก็ได้
อืม เขา
การเสียข้อเสียเข็นไม่จำเป็นต้องพร้อมไปเลย
เออการเสียข้อเสียเข็นนี่เราจำเป็นไม่ต้องพร้อมไปเลยเพราะว่าเพิ่นทักขนาดนั้นแล้ว
อืมอืม อืม ใช่ถวายสังฆทานเนาะ
อ่า
ต้องรีบเลยเนาะป้าลองเนาะ
ต้องรีบ
ต้องรีบไปเลยเพราะว่าชีวิตของเราเด้
ถูก
ค่ะต้องรีบเลยอย่า
เออ
อืม
มัวรอช้า
ครับอ่ะก็รอดู
อันนี้คือครั้งที่สองแล้วนะถ้าถ้าครั้งที่สามนี่จะหนักนะ
ครั้งที่สอง ครั้งแรกถ้าเราจำได้ก็คือแหกรถแหกโค้งเนาะ
ค่ะ
อ่ะครั้งที่สองนี่คือแบบนี้เลย
ค่ะ
ก็
เฮงเฮง
รอดูเนาะว่าเพื่อนต้องรีบไปด่วนนะครับไปหาพระอาจารย์ด่วนไปทำ
ต้องรีบค่ะ
ยายโพก
สังฆทานเนาะ
ค่ะ
หัวจะไปไหน
ครับผม ขอบคุณ
อย่าให้
เอา
สำหรับคลิป
อย่าให้
ค่ะนี่ไง
นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
รอถึงครั้งที่สาม
ไม่ได้ไปไหน
ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไปให้กำลังใจคุณยายรองที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันนะครับ
ค่ะค่ะที่คาดผมรุ่นใหม่ค่ะ รุ่น